ตอนที่สอง แสบตาจัง มองไม่ชัดเลย เจ้าคือเจ้าหญิงแห่งมีเดีย ภรรยาของข้าหรือ โลกนี้มีคนหล่อขนาดนี้บนโลกด้วยเหรอเนี่ย ชายผู้นี้คือเนดูคัดเนชาที่สอง กษัตริย์ผู้ก่อตั้งนิวบาบิโลนที่เจริญรุ่งเรืองขึ้น ตามตำราประวัติศาสตร์ เขาเป็นราชาผู้กล้าหาญและเก่งกาจ เขาคอยติดตามพ่อของเขาในการต่อสู้และฆ่าศัตรูเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็ก และยังสร้างสวนลอยฟ้าที่ขึ้นชื่อว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์ของโลก ไม่นึกเลยว่าเขาจะมีรูปร่างหน้าตาเช่นนี้ หืม ทั้งอ่อนโยนและเป็นสุภาพบุรุษ ดูเหมือนว่าการเป็นเจ้าหญิงตัวปลอมจะมีกำไรแล้ว หนุ่มหล่อแห่งบาบิโลนหล่อใช่ย่อย กราบทูลฝ่าบาทและองค์หญิง เอมี่อีดิว ท่านต้องมาเจอกับเหตุการณ์เลวร้ายเสียแล้ว หลังจากได้ยินว่าท่านถูกลอบสังหาร พระราชาของเราก็รีบระดมทหารมายังที่นี่ทันที เอ๊ะ ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาทันเวลา ไม่ได้ตกใจกลัวอะไรมาก เอมี่อีดี เพคะฝ่าบาท เย็นไว้ เย็นไว้ ตอนนี้เราเป็นเจ้าหญิง หืม ผมสีบลอนด์ เช่นเดียวกับอีทาเทพีแห่งท้องฟ้า เอ๊ะ ข้าพอใจเป็นอย่างมาก เช่นนั้น เอมี่อีดี ข้ายอมให้เจ้ามาเป็นพระชายาของข้า เอ๊ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ประเทศของข้า เอ๊ะ เอ๊ะ เดี๋ยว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  ราชาผู้อ่อนโยนคนเมื่อกี้หายไปไหนแล้ว อย่าบอกนะว่าเจอครั้งแรกก็จะ ไม่เอา ไม่ได้ เอ๊ะ ฉันอยากกลับบ้าน ไม่ได้อยากมาเป็นเจ้าหญิงแห่งสังคมทาส อีกอย่างฉันมีรุ่นพี่อันเดรอยู่แล้ว ดูเหมือน เจ้าหญิงของข้าจะมีบางอย่างที่ไม่เข้าใจ ตั้งแต่วินาทีที่เจ้าเหยียบย่างเข้ามาในแผ่นดินของข้า เธอก็คือทุกอย่างของฉัน เจ้าไม่มีสิทธิ์ปฏิเสธ อะไร อะไรกัน ฉันขอเก็บเอาคำพูดที่ชมว่าเขาอ่อนโยนและเป็นสุภาพบุรุษเมื่อกี้คืน ผู้ชายคนนี้มันจอมเผด็จการ ชอบใช้อำนาจ ตอนที่3ภายหลังการล่มสลายของอาณาจักรบาบิโลนโบราณ เคเดียในภาคใต้ ได้มีการสร้างอาณาจักรใหม่บนดินแดนอันอุดมสมบูรณ์ เราเคยเห็นคำอธิบายนี้แค่จากประวัติศาสตร์เท่านั้น สุดยอด แต่นึกไม่ถึงเลยว่า ได้มาเห็นด้วยตาตัวเองจะทำให้รู้สึกประหลาดใจถึงเพียงนี้ ข้าพอใจกับท่าทางของเจ้ามาก ที่นี่คืออาณาจักรของข้า บาบิโลน หลังจากที่องค์หญิงอภิเษกสมรสกับข้า อาณาจักรนี้ก็จะเป็นของเจ้าด้วยเช่นกัน องค์หญิงเอมี่ อีดิล ที่นี่คือบาบิโลนจริงๆ อะ ข้าอยู่นี่ ยังไม่ชินกับชื่อนี้เท่าไหร่ ต่อไปนี้คงต้องระวังหน่อยแล้ว ถ้าถูกจับได้คงได้ถูกฆ่าแน่ ขอต้อนรับราชาเสด็จกลับมาวังพะยะค่ะ ขอต้อนรับการกลับมาอย่างปลอดภัยขององค์ราชาเพคะ พระชายาของข้า มานี่ เอ๋ดีมาก ข้าขอประกาศ นางผู้นี้คือเจ้าหญิงแห่งบาบิโลน พิธีราชาภิเษกจะถูกจัดขึ้นใน1 สัปดาห์ให้หลัง ของขวัญที่ทางมีเดียมอบให้ ข้าพึงพอใจเป็นอย่างมาก ข้าแทบทนรอไม่ไหวที่จะแกะของขวัญชิ้นนี้แล้ว เฮ้ย นางเอกตบพระเอกกู เย้ ของขวัญอะไรกัน แกะของขวัญอะไร ข้าเกลียดผู้ชายที่ชอบเอาความคิดตัวเองเป็นหลักอย่างท่านที่สุด คนหลายใจ จอมหลอกลวง ซวยแล้ว เผลอไปตบเขาโดยสัญชาตญาณซะได้ เขาเป็นถึงราชาแห่งสังคมทาสเลยนะ เขาสามารถเอาชีวิตน้อยๆของเราได้ทุกเมื่อ เจ้าช่างกล้ายิ่งนัก ทำไงดี นางเอกจากเรื่องอื่นก็ย้อนเวลากลับมา เคยพบเจอสถานการณ์แบบนี้กันไหมคะ โดยปกติแล้วต้องทำยังไง ค่ะ เจ้ากำลังเล่นกับไฟ พระชายาเอ้ย พระราชา ข้าแค่กำลังทดสอบท่านเพคะ เอ้ย ไกลออกไปทางตะวันออกมีกษัตริย์องค์หนึ่งนามว่าซงหลิงจง ผู้คนต่างรักเขาเพราะการปกครองและเขาเป็นราชาที่ทรงพระปรีชามาก ตำนานเล่าว่าข้าราชบริพารได้ทำการเกลี้ยกล่อมเขาและเกิดมีความขัดแย้งกัน ข้าราชบริพารถึงกับถุยน้ำลายใส่หน้าเขาแต่ช่างเลิ่งจงไม่ได้โกรธแต่อย่างใด กลับยกย่องข้าราชบริพารแทน ข้าแค่ต้องการทดสอบว่าสามีของข้าจะมีพฤติกรรมเช่นนั้นหรือไม่ แล้วท่านจะสามารถยกโทษในความตรงไปตรงมาของข้าในอนาคตได้หรือไม่ ฮึ พูดจาฟังดูดี หากแต่ที่นี่ไม่ใช่ตะวันออก ที่นี่คืออาณาจักรบาบิโลนของข้า เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะสังหารเจ้าหรือ ก็เพราะพระองค์เป็นกษัตริย์ผู้ยิ่งใหญ่แห่งบาบิโลน และยังเป็นสามีของข้า หากหลังจากที่ข้าได้ขึ้นเป็นราชินีแล้ว หากท่านเกิดโทสะเพียงเพราะความตรงไปตรงมาของข้า เช่นนั้นราชาก็จะเป็นคนเผด็จการไม่ใช่สามีที่ดี หากข้าเดาตอนนี้ เขาก็จะกลายเป็นคนเผด็จการไม่ใช่สามีที่ดี นี่มันน่ากลัวกว่าการสอบเข้ามหาลัยซะอีก ได้โปรดเถอะค่ะ พระเจ้าให้ฉันผ่านด้วยเถอะ ตอนที่ 4 ฮ่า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 แต่ว่าพระชายาของข้าช่างน่าสนใจยิ่งนัก ใครก็ได้มาพาตัวเจ้าหญิงแห่งมีเดียไปเข้าคุก ทำการประหารพรุ่งนี้ อะไรนะ ทำไมถึงเป็นไปตามแผนล่ะ ไม่เป็นไปตามแผนล่ะ องค์ราชา การที่เจ้าหญิงมีเดียไม่ให้เกียรติท่านถือเป็นความอับอายของบาบิโลน ใช่แล้วขอรับ แค่อาณาจักรมีเดียบังอาจเกินไปแล้ว เช่นนั้นความหมายของพวกเจ้าคือ แค่ประหารเจ้าหญิงของพวกเจ้าไม่พอ พวกเราควรนำทัพบุกไปยังมีเดีย ถูกต้อง ถูกต้อง ให้พวกเขารู้ว่าประเทศที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในที่ราบเมโสโปเตเมียนคือบาบิโลน และบุคคลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือกษัตริย์ของพวกเรา ฆ่าเจ้าหญิงแล้วส่งทหารไปยังมีเดีย ไม่จริงนะว่ากันว่าความสวยความหล่อจะเป็นภัยต่อประเทศ แต่เราก็ไม่ได้สวยขนาดนั้นสักหน่อย ทั้งหมดเป็นเพราะฝ่ามือของเรา พวกเจ้าทุกคนต่างคิดว่าตอนนี้ต้องบุกโจมตีมีเดียอย่างนั้นใช่หรือไม่ กระหม่อมขอค้าน แม้ว่ามีเดียจะเป็นประเทศเล็กๆ แต่หากฆ่าองค์หญิงจะทำให้เกิดสงครามขึ้น และเราจะหลีกเลี่ยงไม่ได้ที่จะต้องสงสัยว่าใช้ประโยชน์จากเรื่องนี้ ซึ่งจะส่งผลเสียต่อกษัตริย์ของบาบิโลน แล้วจะปล่อยให้เจ้าหญิงแห่งมีเดียดูหมิ่นกษัตริย์ของเราหรือ เราไม่ใช่คนขี้ขลาดให้เรื่องพิสูจน์ศักดิ์ศรีเถอะ จะทำสงครามไม่ได้ พวกเจ้ามันขี้ขลาด กลัวเงียบสั่น พวกเจ้าว่าข้าเผด็จการไหม ท่านคือนักบุญผู้สื่อสารกับเหล่าเทพแห่งสวรรค์และโลก คือราชาผู้ยิ่งใหญ่ของพวกเรา เป็นพระเจ้าที่สมบูรณ์แบบที่จะล่วงละเมิดมิได้ ใช่ขอรับ ใช่ใช่ จะเป็นคนเผด็จการไปได้อย่างไร นี่เป็นการใส่ร้ายดูหมิ่นชัดๆ เฮ้ ช่างเถอะ พวกเจ้าออกไปได้ พะยะค่ะ พะยะค่ะ ท่านไม่น่าจะเป็นคนเผด็จการ ฮึ ไม่นึกเลยว่านางจะพูดแบบนั้นออกมา เผด็จการ น่าสนใจจริงๆ ตัวล็อกยุคก่อนประวัติศาสตร์นี่เปิดง่ายจริงๆ นายคนเผด็จการไม่พูดพร่ำทำเพลงก็สั่งประหารกันแบบนี้ ถ้าไม่หนีตอนนี้จะให้รอหนีตอนไหน ขอแค่หาปาฏิหาริย์ของบาบิโลนเจอ เราก็จะกลับบ้านได้แล้ว หอนั้นเป็นตึกที่สูงที่สุดที่นี่ เห็นได้ชัดว่ามันต้องเป็นปาฏิหาริย์ เสียงนั้นมีคนอยู่ อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของบาบิโลนคือการอนุรักษ์น้ำ